สวัสดีค่ะ เนตรชนกนาถศิริยากรนุรักษ์ แปลงเกษตรอินทรีย์บ้านไร่สีอำพัน ตำบลน้ำร้อน อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ แปลงนี้เราเข้าสู่มาตรฐานเกษตรอินทรีย์แบบมีส่วนร่วม SDGsPGS เป็นปีที่ 4 แล้วนะคะ ปีนี้เราเน้นเรื่องของการปลูกพืชผักสมุนไพร โดยการผลิตตามความต้องการของผู้สั่งซื้อ เราใช้หลักการตลาดนำการผลิต ดังนั้นผลผลิตของเราจึงมีการรับรองคุณภาพ ระหว่างการผลิตเรามีการบันทึกฟาร์มออนไลน์ และเมื่อผลผลิตของเราออกสู่ท้องตลาด ผู้บริโภคสามารถที่จะตรวจสอบคุณภาพของสินค้าได้ โดยการสแกน QR Code จากใบรับรองของเรานะคะ เพราะฉะนั้น SDGsPGS จึงมีข้อดีตรงที่ว่าทั้งสร้างความมั่นใจให้กับผู้ผลิตที่สามารถที่จะผลิตแล้วมีตลาดต้องการ ในขณะเดียวกันผู้บริโภคก็สามารถที่จะตรวจสอบย้อนกลับมาได้ว่าขบวนการผลิตตรงนั้นน่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหนค่ะ